สวัสดีค่ะ ลูกค้าค่ะมาพบกับยุพิน แหวนสตางค์ค่ะ วันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายนปี หกแปด นะคะ วันนี้ขอนำเสนองานกำไลค่ะ งานยังไม่เสร็จนะคะ ยังไม่ได้ขัดเงา เราจะไลฟ์วันนี้นะคะ สี่ถึงห้าโมงเย็นค่ะ งานกำไลนะคะ วงนี้จะเป็นแก้วขนเหล็กเกรดสวยนะคะ แก้วขนเหล็กเกรดสวยแบบนี้เลยเนาะ นี่ค่ะ เส้นแก้วแน่นๆ เม็ดแก้วใส่กิ๊กนะคะ ความแน่นแบบนี้ค่ะ แน่นมากนะคะ แล้วก็มีนี่ทับทิมแท้นะคะ ราคาเบาๆจ้ามีทับทิมแท้ค่ะนะคะ จะไลฟ์วันนี้นะจ๊ะแม่จ๋า นี่นะคะ คู่นี้ก็สวยนะ สวยทั้งสองเลยนะคะ สนใจสินค้ากดติดตามไว้ก่อนได้เลยค่ะ กดติดตามไว้ได้เลยนะแม่นะ ฝนตกเหรอคะ ฝนตกแต่เช้าเลยนะคะ วันตอนนี้เป็นเวลากี่โมง ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงครึ่งนะคะ ตัวนี้เป็นไหมทอง ตัวนี้เป็นแก้วขนเหล็กจ้า มีชิ้นเดียวนะคะ สวยๆ วันนี้มีกี่ชิ้นพ่อ มีสิบเจ็ดชิ้นค่ะนะคะ จะไลฟ์วันนี้นะ แล้วก็มีงานแหวนด้วย แหวนพลอยแท้นิดหน่อยนะคะ งานที่แหวนพลอยแท้นิดหน่อยนะ เรามาเจอกัน สี่ถึงห้าโมงเย็นนะคะ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายน ปี หกแปด ค่ะ สี่ถึงห้าโมงเย็นเราพบกันในไลฟ์นะคะ กดติดตามไว้ก่อนได้เลยจ้า งานสวยๆ นี่นะคะ สวยมาก สวยมากแม่ นี่จ้ะ พลอยแท้นะคะ ตัวนี้เม็ดใหญ่นะ เม็ดใหญ่เม็ดไม่เล็กค่ะมีหลายไซส์ค่ะ ราคาก็แล้วแต่เม็ดเลยนะคะ มีแค่ สิบเจ็ด ชิ้นจ้ะนะคะ ตัววงเป็นงานเหรียญสตางค์ อันนี้ยังไม่ได้ขัดเงานะคะ ช่างเพิ่งฝังเสร็จเมื่อวาน วันนี้เราเอามาให้ชมก่อน เป็นตัวอย่างนะคะ เม็ดนี้มีสตาร์ค่ะ ทับทิมสตาร์ก็จะราคาสูงกว่าเพื่อนนะคะ แต่ก็เป็นราคาที่จับต้องได้เช่นเคย มีเม็ดเดียว นี่ค่ะแม่สวยปัง ของจริงจะเห็นสตาร์ชัดเจนนะคะ ค่ะ มีแค่สิบเจ็ดชิ้นค่ะ กดติดตามไว้ก่อนได้เลย จะไลฟ์วันนี้ สี่ถึงห้า โมงเย็นวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนมิถุนายนจ้า ลูกค้านะคะ งานของเรา <coughs> มีเก็บปลายทางนะคะ ฟรีส่งฟรีปลายทางสะดวกโอนโอนได้จ้า นะคะ สนใจโทรหรือแอดไลน์นะคะ ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง ศูนย์ เก้า แปด แปด สอง เก้า สาม เก้า หก หนึ่ง นะคะ สนใจโทรหรือแอดไลน์ได้เลยเบอร์เดียวกันนี้นะคะ ลูกค้า ตัวนี้เป็นทับทิมสตาร์สีน้ำผึ้งนะคะ ใครที่ได้แหวนสีน้ำผึ้งไปนะคะ เอาไปใส่เข้าชุดกันนะคะ เม็ดนี้มีสตาร์ด้วย มีบั้งให้ด้วยนะคะ ตัวนี้เป็นโมลา โมลามีกี่ชิ้นรอบนี้ โมลามีชิ้นเดียวนะแม่นะ โมลามีชิ้นเดียว มีไพลินด้วยหนึ่งชิ้น อุ๊ย สีอันนี้สวยมาก แม่จัดเลยนี่ค่ะ สวยมากปังเวอร์ นี่นะคะ ที่เห็นตรงหน้านี้ไม่มีอะไรถึง สองพัน นะแม่นะ บางคนแบบตายแล้วต้องสี่ห้าพันแน่เลย ไม่ถึงนะคะ ไม่ถึงเนาะ ของเราราคาส่งจ้านะคะ นี่ เม็ดใหญ่ๆบึ้มๆ สวยแก้วใสกิ๊กเส้นแบบแน่นๆนะคะ สวยงามพระรามเก้า ใครที่ชอบแบบไหนนะ ก็จัดได้เลย เดี๋ยวเราจะโชว์อีกรอบหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ
อะไรฮะเออ
สวยทุกเม็ดนะสวยทุกเม็ด
สวย
นะคะ
สวย
เม็ดนี้มีสตาร์ค่ะ สีสวยมากเลยแม่ นะคะ ท่านใดที่ต้องการสั่งซื้อสินค้าของเรานะคะ กดติดตามไว้ก่อนเลยอันดับแรกจ้ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะคะ เวลาเราลงคลิปปุ๊บ เขาก็จะแจ้งเตือนไปที่เครื่องของแม่นะคะ แจ้งเตือนไปเลย เนาะ แจ้งเตือนให้นะคะ จะได้ทันแบบทันเหตุการณ์ทันเพื่อนนะคะ ยังไม่ชอบไม่เป็นไรกดติดตามไว้ก่อน วันนี้ไม่ชอบไม่เป็นไร วันหน้าอาจจะมีอะไรที่ชอบนะคะ เดี๋ยวขอถ่ายรูป มันน่าอาจจะมีอะไรที่ชอบค่ะ นี่สวยมากสำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตไปเตรียมงานก่อนนะคะแม่แล้วก็เดี๋ยวเราพบกันในไลฟ์สี่ถึงห้าโมงเย็นวันนี้เป็นวันที่ยี่สิบสี่จ้านะคะ เดี๋ยวเราพบกันสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านจ้า